สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคนสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็กลับมาพบกับครูครูเบญจพรยุบรุษคลิปนี้ครูจะพาพวกเราไปรู้จักไอโซโทปและเสถียรภาพของนิวเคลียสกัน จะเป็นยังไงบ้างนั้น ไปติดตามกันเลยค่ะ
เราลองมาทำความรู้จักกับไอโซโทปกันดูนะคะ ให้นักเรียนดูที่อะตอมของไฮโดรเจนทั้งสามอะตอมดูว่ามีอะไรเหมือนกัน หรือมีอะไรต่างกันบ้าง เอ๊ะ น่าจะคิดเหมือนครูนะคะ เพราะครูคิดว่าไฮโดรเจนทั้งสามอะตอมนี้มีเลขอะตอมที่เหมือนกัน แต่มีเลขมวลที่ต่างกันค่ะ ถ้าเลขอะตอมเท่ากันก็หมายความว่ามีจำนวนโปรตอนเท่ากัน แต่ถ้าเลขมวลต่างกันก็หมายความว่ามีจำนวนนิวตรอนที่ไม่เท่ากันนั่นเอง นี่ก็คือลักษณะของไอโซโทปค่ะ ดังนั้นไอโซโทปก็คือธาตุที่มีเลขอะตอมเท่ากัน หรือจำนวนโปรตอนที่เท่ากัน แต่จะมีเลขมวลที่ต่างกัน นั่นก็คือมีนิวตรอนที่ไม่เท่ากัน โดยแต่ละไอโซโทปก็จะมีชื่อเรียกนะคะ เช่น ไอโซโทปไฮโดรเจนหนึ่งหนึ่งจะเรียกว่าโปรเทียม ไฮโดรเจนสองหนึ่งจะเรียกว่าดิวทีเรียม และไฮโดรเจนสามหนึ่งจะเรียกว่าทริเทียมนั่นเองค่ะ โดยไอโซโทปจะแบ่งออกเป็นไอโซโทปของธาตุที่ไม่เสถียรเรียกว่าไอโซโทปกัมมันตรังสี ยกตัวอย่างเช่น และไอโซโทปอีกประเภทหนึ่งก็คือไอโซโทปของธาตุที่ไม่มีการสลายตัวอีกต่อไป จะเรียกว่าไอโซโทปเสถียรค่ะ ยกตัวอย่างเช่น เนื่องจากเราทราบว่าไอโซโทปคือธาตุชนิดเดียวกัน ดังนั้นจะมีคุณสมบัติทางกายภาพที่ต่างกัน เนื่องจากมีมวลที่ต่างกันนั่นเอง ในการวิเคราะห์ไอโซโทปจึงทำได้โดยการจำแนกมวลค่ะ เครื่องมือที่มีความสามารถในการวัดมวลได้อย่างละเอียดนั้น ก็คือ Mass Spectrometer ค่ะ เราลองไปทำความรู้จักกับ Mass Spectrometer กันดูค่ะ Mass Spectrometer นะคะ เป็นเครื่องมือที่ใช้วิเคราะห์มวลอะตอมของธาตุต่างๆ โดยอาศัยหลักการเกี่ยวกับการเคลื่อนที่ของอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า ในบริเวณที่มีสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้านั่นเองค่ะ โดย Mass Spectrometer จะมีส่วนประกอบที่สำคัญอยู่ สาม ส่วนด้วยกัน นั่นก็คือ ส่วนแรกคือ ส่วนเร่งอนุภาค ส่วนนี้จะทำให้ไอโซโทปที่อยู่ในสภาพแก๊ส กลายเป็นอนุภาคที่มีประจุไฟฟ้า อนุภาคจะถูกเร่งให้มีความเร็วสูง แล้วเคลื่อนที่เข้าไปยังส่วนที่สอง นั่นก็คือ ส่วนคัดเลือกความเร็ว ส่วนนี้จะมีทั้งสนามแม่เหล็กและสนามไฟฟ้า เมื่ออนุภาคเคลื่อนที่เข้าไปด้วยความเร็วที่พอเหมาะ ขนาดของแรงเนื่องจากสนามไฟฟ้าและสนามแม่เหล็ก จะทำให้เกิดความสมดุล อนุภาคก็จะเคลื่อนที่ไปยังส่วนสุดท้าย นั่นก็คือ ส่วนวิเคราะห์ค่ะ ส่วนนี้จะประกอบไปด้วยสนามแม่เหล็กที่ตั้งฉากกับแนวการเคลื่อนที่ของอนุภาค จะบังคับให้อนุภาคที่มีมวลต่างกัน เบนแนวการเคลื่อนที่ เป็นส่วนโค้งของวงกลมด้วยรัศมีที่ต่างกัน ถ้าพิจารณามวลของอนุภาคจะมีค่าแปรผันตรงกับรัศมีโค้ง เพราะว่ามวลของแต่ละไอโซโทปไม่เท่ากัน ดังนั้นรัศมีความโค้งจึงไม่เท่ากัน ทำให้เราสามารถใช้เครื่อง Mass Spectrometer ในการวิเคราะห์ไอโซโทปของธาตุกัมมันตรังสีได้นั่นเองค่ะ นักเรียนอาจจะเคยสงสัยนะคะว่าภายในอะตอมของธาตุมีนิวเคลียสที่ประกอบไปด้วยโปรตอนและนิวตรอน โดยที่โปรตอนมีประจุเป็นบวก เมื่ออยู่ใกล้กันแล้วน่าจะเกิดแรงผลักกัน แต่โปรตอนและนิวตรอนยังสามารถอยู่ร่วมกันภายในนิวเคลียสได้ แสดงว่าจะต้องมีแรงบางอย่างที่มีความเข้มมากกว่าแรงผลักระหว่างประจุบวก ที่คอยยึดเหนี่ยวอนุภาคเข้าไว้ด้วยกัน แรงนั้นก็คือแรงนิวเคลียร์นั่นเอง ดังนั้นแรงนิวเคลียร์ก็คือ แรงที่คอยยึดเหนี่ยวนิวคลีออนหรือโปรตอนกับนิวตรอนเข้าไว้ด้วยกันภายในนิวเคลียสนั่นเองค่ะ ถ้าเราลองเปรียบเทียบมวลของนิวเคลียสฮีเลียมกับมวลของโปรตอนและนิวตรอนที่ประกอบเป็นนิวเคลียส เราจะพบว่ามวลของนิวเคลียสฮีเลียมมีค่าน้อยกว่ามวลรวมของโปรตอนและนิวตรอนที่ประกอบกันเป็นนิวเคลียส แสดงว่าจะมีมวลหายไป โดยมวลที่หายไปนี้เราจะเรียกว่ามวลพร่อง มวลพร่องนี้จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ค่ะ โดยสำหรับนิวเคลียสของธาตุต่างๆนั้นจะสามารถหามวลพร่องได้จากผลต่างของมวลรวมของนิวคลีออนทั้งหมดกับมวลที่แท้จริงของนิวเคลียส โดยสามารถเขียนเป็นสมการได้ดังนี้ค่ะ เราจะแทนมวลพร่องด้วยเดลต้า เอ็ม นะคะ เนื่องจากนิวคลีออนภายในอะตอมนั้นยึดเหนี่ยวกันไว้ด้วยแรงนิวเคลียร์ หากต้องการที่จะแยกนิวคลีออนออกจากกัน จะต้องเอาชนะแรงนิวเคลียร์นี้ให้ได้ เราสามารถทำได้โดยการให้พลังงานแก่นิวเคลียสค่าหนึ่ง จึงจะสามารถแยกนิวคลีออนออกจากกันได้นะคะ พลังงานนี้จะถูกเรียกว่าพลังงานยึดเหนี่ยวนั่นเอง เนื่องจากมวลพร่องของนิวเคลียสธาตุต่างๆนั้น จะเปลี่ยนไปเป็นพลังงานยึดเหนี่ยวตามทฤษฎีสัมพัทธภาพของไอน์สไตน์ และเราทราบว่ามวล หนึ่ง ยู มีค่าประมาณ หนึ่งจุดหกหก คูณสิบ ยกกำลังลบยี่สิบเจ็ด กิโลกรัม พลังงานที่เทียบเท่ากับมวลนี้จะหาได้จากสมการ E เท่ากับ เอ็ม ซี square เราจะได้พลังงานของมวล หนึ่ง ยู มีค่าประมาณ หนึ่งจุดสี่เก้า คูณสิบ ยกกำลังลบสิบ จูล หรือประมาณ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ ดังนั้นพลังงานที่เทียบเท่ากับมวล หนึ่ง ยู ก็คือ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ เราจึงสามารถหาค่าพลังงานยึดเหนี่ยว มีค่าเท่ากับ มวลพร่องคูณกับ เก้าร้อยสามสิบเอ็ด เมกะอิเล็กตรอนโวลต์ต่อ ยู นั่นเองค่ะ จากการคำนวณค่าพลังงานยึดเหนี่ยวนะคะ เราจะพบว่าถ้าจำนวนนิวคลีออนมากขึ้น พลังงานยึดเหนี่ยวก็จะมากขึ้นตามไปด้วย เราสามารถเขียนเป็นกราฟได้ดังนี้ และเนื่องจากว่าธาตุแต่ละธาตุมีจำนวนนิวคลีออนที่ต่างกัน ในการเปรียบเทียบว่านิวเคลียสใดมีเสถียรภาพต่างกัน ก็จะเปรียบเทียบด้วยพลังงานยึดเหนี่ยวต่อนิวคลีออนนั่นเองค่ะ สามารถเขียนเป็นสมการที่แสดงความสัมพันธ์ได้ดังนี้ หรือเราสามารถหาได้จากความชันของกราฟนั่นเองค่ะ
เป็นยังไงกันบ้างคะ พวกเราได้รู้จักไอโซโทปและมีความรู้เกี่ยวกับเสถียรภาพของนิวเคลียสกันแล้ว ยังไงก็อย่าลืมไปอ่านหนังสือทบทวนนะคะ และลองทำแบบฝึกหัดในหนังสือดู สำหรับคลิปนี้ครูก็ขอจบเพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ